พานเดวหอจากเดมันแหงเลยหอกระิบตะไค้มันตายมันไปพี่น้องเ้่งกรชังเด่มันขึ้นโดดเนาะพุอกระังเอาอันนี้เสด็จาใส่ไปังงกันมาที่ผ่าชอบเทไรนันพระจำพวนเทไรเนาะ คืนเดียวแล้วพี่น้องไปไปไขมันเดียกันเตศ โอ้ยพี่น้องบอมันคยย่างบะหมีแล้วพี่น้องไม่เบะห่หรอกเครื่องมือังไรกันเนี่ยยมันต้องอ่ะอันนี้เขาท่านอับูฮุสเป็นบ đi học đó. à. cái. cái này không không. แต well ่คนที่ตกไปหาไทวเขา you <laughs> คุ้มเงี้ยงจังเลยเพราะว่ามันเป็นทงหงายทงนะเด็กพอเตือนเนี่ยนี่สาวนุ่มเงี้นบอกบอกควรเที่ยว

mua theo nào bạn vô nó vạ bỏ hả sao bán luôn 努那。 ที่เกียวมันเป็นสีแดงธรรมชาติมาหรอจอยไปได้เองมียักษ่ใหมาเที่ยวีิก็จอยธรรมชาติ

สุดท้ายหไ่ด้ายอ่ไม่เคด้าย คิโล่เนาะมันกะโล่ละผันหาได้เงินทั้งหมดกอะไเด็ดส้นหกคิดสองพันฮิฮหาโ 我得打门了。